สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เรามาเดินชมสวนข้าวโพดหวานสวีทจัมโบ้นะครับ ติดฝักกันแล้ว สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงเลย เราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ นี่สังเกตได้มีหนอน กัดกินเก็บออกนะครับ แล้วก็ใช้สาร BT ในการกำจัดแมลง อีก 8 วันอายุ 60 นะครับ ตอนนี้ 52 วันแล้วนะ ใครสนใจสั่งจองได้นะครับ ที่สระขวัญนะครับ สระแก้วนะ สนใจคอมเมนต์ได้เลยครับ ต้นสวยๆนะครับ ฝักสวยๆนะครับ ดูได้นะครับ